เป็นไดบอกแล้วว่าจะ
มันจะกินแซ่บ นั่งเลยอยู่มอชิซัง
ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ
อกหักก็อักหก
เอามีสำนีติสมาชิกเข้า เอา
อยู่นู่นอยู่บ้านสามหลัง อยู่บ้านสามหลังสองสี่
โอ้
ประมาณแปดคน
อาจารย์นักดนตรีบางส่วนก็ครับแล้วบอกอาจารย์บอย โอ้ เอามีหยังก็กินน้ำกันอันนี้ก็ ถือว่าลงแขก กินเนื้อย่าง อาหารจากผู้ใหญ่ใจดี สนับสนุน เอา บ่กินน้ำลูกน้ำเต้าบ่
อาการท่านปกติอยู่
<laughs> คือเป็นตะเมื่อยแท้เจ้า
เมื่อยตัวพี่น้อง แสบท้องกินกินก๋วยเตี๋ยวได้สี่หาค่ำเลยแสบท้องขึ้น จังเจียวของมือแม่พี่น้องสร้างเป็น
อืม เอา
ไข้ไข้ขึ้นและล่ะพี่น้อง
ยังมีลมหายใจอยู่
ยังมีลมหายใจอยู่
อืม
หากแตนหากแตนออกเศร้าเลย
นี่เบิ่งสภาพตอนนี้ เดี๋ยวเอามา กินน้ำลูกน้ำเต้านี่ทางพี่ทีมอาจารย์นักดนตรีบางส่วนครับ กำลัง ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับวันนี้ คู่จุกสายจวดอยู่ไสก่อคู่จุกสายจวดลูก
ผู้จุกอยู่บ้านสามหลังค่ะ
โอ้ไปเห็นยังนอบ้านสามหลัง
เป็นนาแล้วบ้านแล้วห่วงเนาะ
เรานัดผู้ใดไว้เนาะ เมื่อคืนมีงานบ่ลูก มันคือสินอนแต่เว้นแท้ ทีมของชุดของเครื่องกะอยู่พุ่นกะกินอยู่พุ่นบ่ทีมหนึ่ง ขอบคุณพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีอีก วันหนึ่งครับที่ นะครับดูแลอาหารเครื่องดื่ม ในวันนี้
แบบนี้บอแพงทำแบบนี้ถ้าแบบนี้ เหยียบมือ
เอ้าปรากฏว่าเห็นยายกบใช่ล่ะโอ้
นี่ค่ะไปไปบ้านผีไปบ้านผี
อยู่หันได้บ่ล่ะ
ได้ค่ะไปบ้านพ่ออ้วนหนึ่งบ้านอาจารย์ก็ได้สองชุดค่ะ
เอากระจายไปแล้ว
แล้วก็แยกไป กลับไปบ้านสามหลังไปอีกค่ะ
อืม เอาทางนี้คือเบิดแล้วไอ้ หึ ทางนี้คือเบิดแล้ว
โอ้ไม่ได้เสียหวยครับพี่นี่
อาจารย์ตื่นกิน
ยังบ่ล่ะยายกบ
พ่อพ่ออยู่กับวอตั้งที่กันนะอยู่
ที่แบ่งมาทางพี่ทางนั้นบ่กินเอามาทาง ทางนี้กินข้าวแซ่บ
อาจารย์ตื่นกินผู้เดียวก็โอ้ยสามชุดแล้ว
นี่แบ่งมาจากถ้วยก็ได้ อืม
เอาแบ่งไปก็แบ่งถ้วยนี้กับถ้วยนี้อ่าแบ่งมาแล้วก็ส่งไปทางอาจารย์บอย เออไปเออ
คอยบริการ
อ่าตัวนี้ก็ไปนี่ค่ะลูกอันนี้ก็เลื่อนไป เลื่อนใช้กันลูกอันไหนบ้านนั้นเลื่อนใช้กันเอาลูกทั้งในไม่นั่นเลื่อนใช้กันเอา
โอ้ยเห็นกินแล้วก็น้ำลายแตกน้ำ อุตส่าห์ว่าสิบ่กินเนื้อย่าง หอม <laughs> ย่านอ้วน
อุ้ยสามสั้นบ่
อืม
สามสั้นย่างสามสั้นย่าง
ใจ อยู่พุ่นก็เอาไปแล้วยายกบเนาะ
ไปแล้วค่ะบ้านอาจารย์พระชัยก็ไปแล้ว
เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งบรรยากาศทางพุ่น
อาจารย์พระชัยไปแล้วบ้านพ่ออ้วนไปแล้วค่ะ
เอ้าลูกๆคือบ่ไปกินเขาแล้วลูกไปกินเนื้อย่างน้ำหมู ใช่ล่ะ แง่มันนี่สิแม่นสามเสี่ยวสายจวดบ่นี่ฮะ เจ้าอยู่นำกัน เอ้า
สวัสดีครับมาเถอะครับ
โอ้
มาได้แกล้งแกล้งแกล้งผู้เฒ่ากินเดียวๆดอก
เด้อสามหนุ่มสามมุมแม่
บ่ไปแกล้ง
พ่อกินบ่ล่ะพ่อ
พ่อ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 
ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวอยู่เรื่อยสามถ้วยเลยวะ
ปลาอ้วนปลาใช่ปลาโต
ครับ
อิ่มอิ่มเลยเหรอครับ
โอ้
อิ่มเลย
เบิ่งแย่งลูกหลานเด้อเจ้าหมู่เจ้ามีหยังกินก็กินสบายสบายเฮา
ผมได้พัดเพชร
ว่ายากเลย
พัดเพชรจระเข้
ว้าย
ว่าจะเอิ้นพยาบาลอยู่
ว้ายบ่เคยบ่เคย
กินน้ำอยู่บ่ผมบ่หลายบันได
บ่กล้า
แบ่งมาให้
บ่กล้าบ่กล้า บ่เคยกินจักเที่ย
บ่กล้ากินบางคนเขา
เฮ็ดอยู่หั่นเฮ็ดอยู่หั่นกินข้าวกันอิ่มแล้วผมอิ่มพัดจระเข้ผมเริ่มบ่ได้อะไรน้ำเพิ่น
มันผิดโลเก่าบ่บุ
นะเขาผิดบางคนผิดเนี่ยผิดผิดตายเลยนะ
บ่เคยกิน
ตายขนาดนั้น
ไม่ งานบ่ได้
เอาพักใส่น้ำเอาพักใส่น้ำ
โอ้อันนี้ก็สิแม่นไอศกรีม
โอ้
เอา
ตังเลยล่ะ
มิมี่
ตั้งเลย
เอาแก้วไปให้
เออได้ก็ได้
พากันกินไปอยู่พุ่น
อยู่ในพ่อ
โอ้แก้วแก้วเอาไปใส่เพียง
กินอยู่บ้านพุ่นบ่บ้านชุดบ่
กินอยู่นี่
แก้วจะไปใส่เพียงแก้วใหญ่ญี่ปุ่นเด้อของญี่ปุ่นแก้วที่กินน้ำเนี่ย
คนเดียวไปใช่
เอาหมูพีเด้หมูพีได้ยังกินน่ะ ได้ไปล่ะ ทีมพีอ่ะ
กินน้ำกันน้ำกัน
อาหารปลา
กินน้ำกัน
โอ้
มามา
กินน้ำกันอิ่มอิ่มพัดเพชรพัดเพชรจระเข้อิ่มอิ่มนี่เดี๋ยวผมบ่ได้กินน้ำเพิ่นเลย
อืม
พ่อใหญ่น่ะผัดเผ็ดน่ะโอ้ใส่กัน
บ่เผ็ด
อาหารอาหารวัยรุ่น
บ่ใส่เผ็ดโพดไว้บ่เผ็ดบ่
ว่าเผ็ดเผ็ดดีแต่ว่าบ่เผ็ดมันสิข้าวนะ
มันต้องรสจัดตัว
ใส่เผ็ด
รสจัดรสจัด
ว่าเราว่าผู้ใหญ่หันน่ะมาได้บ่แข่งว่า บ่ผม
มึงพยายามพากันล่าอีเขียมันออกกับคอกกันละ
อืม
ออกกับคอกก็จะได้ล่า
เอ็ดดี้เนี่ยใส่นำกัน สามสี่คน เต้เนี่ย
เดี๋ยวมื้ออื่นกิจกรรมมื้ออื่นก็คือ เตรียมนั่งร้าน ตั้งขาเวที เดี๋ยวมื้ออื่นภารกิจมื้ออื่น ลุงก็อยู่นี่ก่อนเด้อ
ครับ
ถ้าเสื่อมเหล็กซอยก่อน
ครับ
เจ้า ยังมีภารกิจอยู่ สิเมียบ่
อ๋อ ไปเมื่อดอก
เอออยู่นี่ล่ะนำ น้องนุ่งลูกหลานก่อน
ถ้าเมื่อปุ๊บก็มาปั๊บก็ได้เลยผมก็จะเมื่อเยี่ยมลูกจักหน่อยนะครับแต่ว่าได้เมื่อก็ได้
ครับ เฮ็ดซอยกันอยู่นี่ล่ะ
ไปเบิ่งว่ามันปิดบ้านปิดเรือนบ่จังซี่นะเพราะว่าผมอยู่กับลูกสองคน
อืม
มันก็ยังน้อยอยู่นะครับมันนึ่งข้าวนึ่งน้ำบ่เป็นผมก็ซื้อข้าวให้ลุงเฮือนอ้ายนะ ให้อ้ายผมกินขี้งอยู่ใกล้กันว่าเฮ็ดให้ลูกผมกินแน่ถ้ามันมาถ้าบ่มาตั้งเทื่อมันก็บ่อยู่นำบัดอ้ายอ้ายมันได้แท้น่ะอ้ายผมมันรวยแล้วมันบ่ให้น้องมันมันบ่ถือกัน ลูกผมผู้ใหญ่น่ะมันรวยแล้ว
อืม
มันมีธุรกิจของมันเป็นอันนั้นเป็นปั๊มน้ำมันแต่ของปั๊มมัน ล้างรถมีค่าแค่มีเซเว่นเรียบร้อยเบิด
จนบ่เข้ากันกับน้อง
มันบ่เข้ากับน้องบัดน้องมันน้องมันดื้อนะครับ
โอ้
ผมเป็นห่วงบัดนี้
โอ้
จังซี่นะมัน้เป็นจังลักษณะนี้ผมเป็นห่วงมันเขาก่อนผมว่าผมผมซื้อเขาเจ้าเพราะว่าอ้ายผมเมียมันคนไทยที่คนนครนายก
โอ
อืม
ซื้อไว้ให้ว่าให้เจ้าหุงให้ลูกกินเด้อแต่ว่าหุงเนี่ย แล้วเอ้ยมันมาว่ากูนึ่งข้าวแล้วจังซี่นะว่าว่าโทษขอโทษครับว่ามึงมาเอาเด้อเจ้าพี่จังซี่นะบ้านผมเนาะเอ้ยว่าหลานมาเอาเด้อ อันลูกหนึ่งไว้ทาแล้วจังซี่นะไอ้มันกับข้าวหากินเองนะ
อืม
วัยรุ่นวัยรุ่นบ่ค่อยกิน
ครับนะ ใครเคยผมเตรียมไว้เบิดได้ครับ
อืม ครับ
มื้อนี้ผมโอนเงินให้ให้ลูกนะให้แล้วแต่ว่าแต่ว่าได้ๆก็ได้ก็
อืม
บ่ยากนึงเงินท่านจะจ่ายแต่ค่าไฟ
อืม
ท่านจ่ายแต่ค่าไฟจักจักสิไปจ่ายอยู่เดี๋ยวเขาเขาจ่ายในโทรศัพท์แต่เขาเฮ็ดบ่เป็น
บ้านข้างเคียงเด้รู้จักบ่
ผมออกมาอยู่นอกได้ผมมาอยู่ไฮ่อยู่นาผมมาอยู่ใหม่
บ่ต้องมีแอปตัว แอปเขา
ถ้าเขาเอาผมเป็นผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าผมออกมาอยู่ก่อนหมู่
<laughs>
ตอนนี้อยู่ด้วยกันสี่คน
โอ้
อยู่ด้วยกันเฮือนน่ะอยู่ติดๆกันเขาอ้อมหัวมีแต่เจ้าหน้าที่มีแต่ตำรวจทหารอยู่ด้วยกันอ้ายผมก็เป็นนายร้อยครับ
โอ้
ออกมาอยู่นอกทุ่ง
มันอยู่ก็ถนนคือแบบนี้แล้วแต่ว่าเฮือนอยู่พูนจังซี่นะ
อืม
เฮือนอยู่ไกลๆแต่ว่ามาออกอยู่ไฮ่อยู่นาบัดนี้เขามาซื้อดินดื้อร้อนได้มาอยู่ด้วยกันสี่หลัง
อืม
อืม
ถามว่าได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเขาเลือกผมแน่นอน
พอพอ
เพราะผมเป็นเฮือนก่อนหมู่
พอคนเก่าแก่
ผมมันอยู่สบายสบายนะผู้ใหญ่บ้านผมสบายสบายนะ
เออ เอาเอาดีแล้วดีแล้วครับ
สบายอยู่แบบสบายสบายเลยผมบอกตรงๆลูกก็สบายผู้ใหญ่เนี่ย จังซี่นะ
อืม
แต่ว่าลูกเอ้ยพ่อผมมีเงินเด้อ สองพัน มันก็โอนมาให้โลดนะลูก
จ้ะ
ผมสบาย
อันนี้อิ่มแล้วบ่กินนำหมู่ ลุงโตครับ
ผมอิ่มแล้วครับผมกินผัดเผ็ดจระเข้ครับ
เป็น
เอ็ดดี้ครับมัน
กินเป็นหมู่เลยเนี่ย
แพ็กมาครับกินกันครับพ่อใหญ่ไอ้นั่นน่ะก๋วยเตี๋ยวน่ะ
อืม
กินสี่คนอิ่มแล้ว
ถ้ากินผู้เดียวบัดอยู่กินเป็นหมู่จะหน่อย
มันอิ่มแล้วครับผมอ่ะ
ไม่ใช่พูด
อิ่มบ่ล่ะนี่พ่อ หมู่เจ้า
เบิดเท่านั้นแหละอิ่มแล้ว
อิ่มอยู่ครับอิ่มอยู่
เดี๋ยวอิ่มอิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มดอกบ่
อิ่มมันกินก๋วยเตี๋ยวน้ำเลย
สิแบ่งเอานำลูกนำหลานจักหน่อยบ่
บ่ยากบ่บ่บ่กันบ่
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ติ
พอสิไปเอาดอกพอบ่ยัง
ติ
บ่ยากบ่ยาก
ป๋าอยู่จั่งใดล่ะป๋าใช้นอนไสบัดนี้
นี่เด้
นี่แล้วเฮ็ดบ้านแล้วเนี่ย
มอบ
นำกันบ่
มอบห้องหนึ่งให้เด้
โอ
เฮ็ดเรียบร้อย
โอ้
้
บ่ถ้าบางเน่งมานั่นให้ไปนอนกับผมก็ได้
ยพี่ของไอ้อ้วนพี่ของไอ้อ้วน
โอ้
เพราะว่าเพิ่นขึ้นไปผมขึ้นไปได้
บ่ของเองมากกว่ายากวัยรุ่นบ่ยาก
เอ่อไปเห็นชุดเขา
เจ้านอนไสบัดนี้ตอน
ผมนอนทางขึ้นไปแท่นนอนแท่นนั่นลุงนั่นได้ลุงดำเด้
เงินพญาดำเงินพญาดำ
โอ้โอ้
ผมนอนตัวนั้นเนี่ย
ครับครับครับดีแล้วดีแล้ว
เอานี่ทั้งประกันเฮ็ดมื้อเช้านี่ก็ได้
นอนตัวนั้นสบายอยู่
ก็สิพอคุยกันรู้เรื่องอยู่เนาะหมู่เจ้าสามคน
โอ้ยเข้ากันเข้ากันเข้ากันมันเป็น
เข้ากันอยู่เข้ากันอยู่
<laughs> เข้ากันอยู่เนาะ
เลขเข้าสองหมดนะครับผมยัง
เออเบิ่งแยงไป
คักอยู่ ว่าให้ขอแต่ว่าเอื้อนใช่ขอแต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนเอื้อนผมใต้
ดีแล้ว
บ่ให้ยากเลยเอื้อนใช่โลดนั่นเรื่องผมบ่ฮู้จักหน้าที่จังซี่
ครับ
เห็นเฮ็ดก็ย่าง
นะครับ
ครับ
ใส่นำกันเลยบ่ต้อง
เออให้
เอาเอา
บอกบ่ต้องบอกไง
บอก บอกบ่บ่ให้ซีเรียสให้บอกบ่บ่ได้ยาก ยามมื้อเช้ามาอาจารย์พอใช้ก็ว่าโตตำหุ่งบ่
อืม
ตำหุ่งมาผมก็ฟักฟักฟักเรานึ่งข้าวผมก็ช่วยให้
อืม
ช่วยบ่วงพวงท่าผมจัดการเอง ผมบ่ว่านั่นหรอกผมสบายสบายเพราะว่าอยู่บ้านผมก็อยู่ผู้เดียวกับลูกสองคนน่ะเทื่อลูกก็บ่อยู่
ครับ
ก็ทำอยู่ผู้เดียวนึ่งข้าวกินเอง
อืม
ถ้าลูกมากก็ไปกินข้าวหุงน้ำอ้ายผมผมเป็นคนสบายสบายบ่ยาก สบายสบาย
อืม โอเคเลย ครับ
อันนี้แล้วบ่เคยลำบากเนาะเขาบ่ได้หุง
พี่น้องครับนี่
บ่ฮู้แม่นบ่สบาย
มื้อนี้
ไอ้ยังบ่ได้เฮ็ดเสื้อผ้าบ่ได้ซักแต่ยังบ่ได้เฮ็ดจักอย่างโอ้ย
สามเสี่ยว
มื้อนี้ส่งสการหมู่ผม
ลองมาลองมาสู่ชีวิตเบิ่งแหมสิ
อยู่จังหวัด
อืม
เป็นจั่งใด
โนนคูนว่าอยู่อำเภอโนนคูนศรีสะเกษ หมู่ไปเบิดรุ่นเดียวกันแต่ว่าผม
โอ้
บ่ได้ไป
ลองลองมาเบิ่งสู่ชีวิตว่ามันจั่งใดอยู่
ครับครับ
สบายอยู่
นั่นดอก
สิอยู่ได้อยู่ตั่วป๋าไช
คิดว่าสิอยู่ได้อยู่ดอก
ครับ
แต่ว่า
อยู่ได้มีหยังก็
เพราะว่าเรา
เพิ่นก็ถามคุยกันนั่นแหละมีหยังว่าจะกินหยังกินหยังก็ให้ถาม
ช่วยกันคุยกัน
ครับ
ให้บอก ไปซื้อไปหยังมากินบ่ให้ยากเรื่องข้าวเหนียวนั่น
ไปได้ อยู่ได้อยู่เด้อได้อยู่อยู่ได้อยู่บ่บ่นี่ดอก
แม่ครัวเขาหนึ่งไง ผมว่า
ครับ มันก็
เออคนสบายมากคือกัน
กันมีหมู่มีคุยกันจั่งซี้ได้คันคุยกันรู้เรื่องแล้วบ่เป็นหยังดอก
เราก็บ่ได้หรูหรา ฟู่ฟ้า
เออถ้าคุยกันรู้เรื่องก็อยู่
ครับผม
เออ
ได้คนแต่อยู่คุยกันรู้เรื่อง
คนเราก็อยู่คุยกันรู้เรื่องเว้ากันรู้เรื่อง
มีหยังก็สื่อสารทางพ่ออ้วนทางลุงนั่นล่ะนำกัน
ก็ ก็ ช่วยเหลือกันได้
ครับผม เอาโอเคครับแซ่บๆเด้อสิมา
ครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ใหม่ครับ เดี๋ยวว่างๆสิมาทำคลิปนี่ล่ะหมู่เจ้านี่ล่ะโอเคครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ
ครับครับ
ทางพุ่น โอ้ บรรยากาศ นะครับ อืมใช่ล่ะเป็นไงล่ะมาบัดนี้ โอ้ โรงสีก็ทำงานอยู่ตลอด <laughs> นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศทางนี้ เอาบ่จ๊ะ เจ้าบ่กินนำหมู่บ่
อ่า คันเมื่อยกินบ่ได้เด้อพ่อ
เป็นหยัง
คันบ่อยากมันบ่รู้มันสิบ่อยากมันสิเป็นคล้ายๆแม่
คันบ่เมื่อยนี่คือกินเลยแม่นบ่
กินได้ค่ะมันเป็นของมักพร้อมนะหมูกระทะเป็นมักแต่ว่ามันมันเป็นหลายๆค่ะเบิ่งลูกๆกินก็คือเก่าล่ะพ่อ
โอ้ ฮึบ ฮึบอ่าปลื้มอกปลื้มใจบ่
แม่นค่ะแม่นๆ
ตื้นตันดังบ่
ตื้นตันดังคัก ลูกกินก็อิ่มคือเก่าล่ะพ่อคือเก่า
อืม โอ้ขอบคุณพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดี Fc แฟนคลับ
โอ้คักคักพ่อเบิดมื้อเลยเรามื้อนี้
น้ำใจ
มื้อเลย
เพิ่นก็มีให้ทีมงานได้อยู่ได้กิน
นี่ไงลูกถุงขยะ
บ่ว่าสิเป็นอาหารเครื่องดื่มครับขอบคุณเด้อ
เอาลูกเอา
เจริญรุ่งเรือง
เอาถุงนี้คือถุงใส่
สุผู้สุคน นะครับ มีแต่สิ่งดีๆตลอดไปครับพี่น้อง Fc แฟนคลับครับมื้อนี้ถือว่าบรรยากาศในคลิปนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับของลูกหลานทีมงานที่ได้มาร่วม กันนะครับมื้อนี้ ลงแขก กินเนื้อย่าง แซ่บหลาย เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีอย่างเขากินเนี่ยย่าง โยนอันนั้นแล้วอยู่ชลบุรีแล้ว ที่นี่เขาถามว่า กินนี่หรือหอกลับ นี่มากินนี่แหม